ส่วนที่ สอง ทักษะการรู้สารสนเทศทางวิชาการ เป็นทักษะการเรียนรู้สารสนเทศตลอดชีวิต และเป็นทักษะพื้นฐานของการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ การมีทักษะการรู้สารสนเทศ จึงเปรียบเสมือนการเป็นผู้มีปัญญา มีความสามารถในการค้นคว้า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ โดยทักษะการรู้สารสนเทศ เป็นทักษะในการระบุความต้องการ ค้นหา วิเคราะห์ และการใช้สารสนเทศเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน และการตัดสินใจ เป็นทักษะสำคัญในการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งทักษะการรู้สารสนเทศที่ผู้เรียนควรรู้ แบ่งออกเป็น หก ทักษะดังนี้ค่ะ ทักษะที่ หนึ่ง การกำหนดความต้องการสารสนเทศ เป็นขั้นตอนที่ต้องกำหนดปัญหา และระบุสารสนเทศที่ต้องการ โดยพิจารณาว่าต้องการจะทำอะไร ทำออกมาในรูปแบบใด และข้อมูลอะไรบ้างที่จะนำมาใช้เช่น รูปภาพ สถิติ ความคิดเห็น เป็นต้น ทักษะที่ สอง การใช้กลยุทธ์ในการสืบค้นสารสนเทศ เป็นขั้นตอนระดมความคิดเกี่ยวกับแหล่งข้อมูลที่ดีและถูกต้อง เหมาะสมกับสารสนเทศที่ต้องการมากที่สุดค่ะ ทักษะที่ สาม การกำหนดแหล่งสารสนเทศ และการเข้าถึงแหล่งสารสนเทศ เป็นการเข้าถึงและสามารถค้นคืนแหล่งข้อมูลที่เลือกไว้พร้อมนำข้อมูลแหล่งสารสนเทศออกมาจากแหล่งสารสนเทศนั้นได้ สำหรับการค้นคืนสารสนเทศ สามารถค้นได้จากเครื่องมือช่วยค้นที่สำคัญได้แก่ โอ แพค เป็นฐานข้อมูลระเบียนทรัพยากรสารสนเทศขององค์การสารสนเทศ Single Search เป็นเครื่องมือช่วยค้นหาสารสนเทศประเภทต่างๆ ด้วยการค้นเพียงครั้งเดียว และ Search Engine เป็นโปรแกรมค้นหาสารสนเทศทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ทักษะที่ สี่ การใช้สารสนเทศอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นขั้นตอนการพิจารณาและกลั่นกรองคัดเลือกสารสนเทศที่มีความสำคัญที่จะนำมาใช้ประโยชน์ตามที่ต้องการได้ค่ะ ทักษะที่ ห้า การสังเคราะห์สารสนเทศ เป็นการรวบรวมนำสารสนเทศที่ได้จากแหล่งสารสนเทศที่หลากหลาย มาเรียบเรียงใหม่ในรูปแบบการนำเสนอ พร้อมทั้งสื่อสารความคิดอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทักษะที่ หก การประเมินสารสนเทศ เป็นการประเมินประสิทธิภาพของสารสนเทศที่ค้นคืนได้ว่าตรงกับความต้องการหรือไม่ ดังนั้น การรู้สารสนเทศ เป็นทักษะที่บุคคลสามารถกำหนดความต้องการสารสนเทศ การค้นหาสารสนเทศ ประเมินสารสนเทศ และการใช้สารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการรู้สารสนเทศมีความสำคัญต่อบุคคล ในด้านการศึกษา ด้านการดำรงชีวิต ด้านการประกอบอาชีพ และด้านสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง การมีทักษะการรู้สารสนเทศ จึงเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญ ในการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย หก ทักษะสำคัญคือ การกำหนดความต้องการสารสนเทศ การใช้กลยุทธ์ในการสืบค้นสารสนเทศ การกำหนดแหล่งสารสนเทศและการเข้าถึงสารสนเทศ การใช้สารสนเทศอย่างมีประสิทธิภาพ การสังเคราะห์สารสนเทศ และการประเมินสารสนเทศค่ะ